เช้าวันนี้ เข้ามาดู ที่ บ่อเลี้ยงกบ บ่อดินเลียนแบบธรรมชาติ ก็จะเห็นว่า น้ำ ค่อนข้างดำ นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำเอาน้ำเข้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาเป็นเวลา 5 วันละ นะครับ น้ำก็เลยดำแล้วก็มีกลิ่นนิดหน่อย ทีนี้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยด้วย การทำบ่อกบ บ่อดินเลียนแบบธรรมชาติของผมเนี่ยนะครับ เราทำติดกับ คันนานะครับ นี่ก็บริเวณนาที่ ผมได้ทำนาตรงนี้อยู่นะครับก็เป็นนาข้าวเหนียวกับนาข้าวเจ้า นะครับด้านบนนี้ก็ นะครับว่าจะทำขยายเนี่ยในเรื่องของ บ่อเพาะพันธุ์กบเพิ่ม ซึ่ง เป้าหมายที่นี่เนี่ยก็จะมีกบ นะครับไว้ขาย นะครับเพื่อการบริโภคตลอดทั้งปี ซึ่ง ก็หลังจาก หมดหน้าหนาวไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำการ ทำบ่อเพาะขยายพันธุ์กบ ซึ่งตอนนี้กบเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยประมาณ400ตัวเนี่ยนะ ก็จะ คัดแบ่งไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัก อย่างละ30ตัว นะนอกนั้นที่เหลือก็จะขาย นะครับไปเพิ่มการบริโภค เพราะกบที่เราเลียนแบบธรรมชาติเนี่ย นะครับมีคนที่ซื้อไปบริโภคแล้วก็บอกว่า อร่อยนะครับน่ารับประทาน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนถ่ายน้ำนะครับว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ฟาร์มกบดอยอีสานทำอย่างไร นะครับ